วัฒนธรรมอาหารในแบบไทลื้อ ข้าวแคบ ข้าวแคบเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวไทลื้อที่มาจากความต้องการในการถนอมอาหาร จนกลายเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชาวไทลื้อ ในอดีตชาวบ้านจะทำข้าวแคบขึ้นมาเพื่อนำมาแจกจ่ายแบ่งปันกัน โดยเฉพาะในช่วงงานบุญของชาวบ้าน โดยข้าวแคบทำมาจากแป้งข้าวเจ้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แผ่นแป้งบางๆ ที่ผสมกับงาขาวหรืองาดำ ซึ่งอาจปรุงรสด้วยเกลือ จากนั้นจึงนำแป้งไปทาบางๆ ลงบนผ้าสีขาวหรือสีดำที่วางบนปากหม้อดินขณะมีไอน้ำเดือด ซึ่งปัจจุบันก็พัฒนาเป็นกระทะใบใหญ่ เพื่อเน้นปริมาณที่มากขึ้น แต่ยังใช้หลักการเดิมคือใช้ความร้อนจากไอน้ำเดือดๆ ซึ่งแต่ละแผ่นใช้เวลา สอง นาที จากนั้นจึงนำไปตากแดด เมื่อต้องการรับประทานสามารถนำไปประกอบอาหารได้สองแบบ คือแบบทอดน้ำมัน และแบบปิ้งกับเตาถ่าน สำหรับตำบลเชียงบานมีการก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวแคบสมุนไพรที่มีการปรับปรุงรูปแบบผลิตภัณฑ์ โดยการโรยหน้าข้าวแคบด้วยธัญพืชต่างๆ และมีชื่อผลิตภัณฑ์ว่าข้าวแคบหน้าตาดี ออกจำหน่ายเป็นรายได้แก่ชุมชน